มีอีหยังขอเบิงแน่ หลวงปู่คำคะนิงกำหนดจิตอธิษฐานว่า สาธุนะโม อันว่านมัสการแด่พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งประเสริฐสูงสุด อาตมาภาพขอจะอนุญาตเข้าไปในถ้ำสถานที่อันลึกลับแห่งนี้ ขอปวงเทพเจ้าทั้งหลาย อันมีเจ้าป่า เจ้าเขา เจ้าถ้ำ ตลอดจนยักษ์คนธรรพ์และพญานาคทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณถ้ำสถานที่แห่งนี้ จงได้รับทราบและเปิดทางสะดวกให้แก่อาตมาภาพด้วยเถิด อาตมาภาพอยากจะขอเข้าไปดูชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นวาสนาบุญหูบุญตา ถ้าหากมีจริงก็ขอให้ได้ดูได้ชมสมใจ มิได้มีเจตนาโลภโมโทสันอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทรัพย์สมบัติของพวกท่านแต่ประการใด เมื่ออธิษฐานจบแล้ว หลวงปู่คำคะนิงก็จุดเทียนเล่มใหญ่ที่เตรียมมาในย่ามหลายห่อ แล้วมุดคานเข้าไปในรูดำมืดนั้น เข้าไปลึกประมาณ200 วาก็ทะลุออก คูหาถ้ำข้างในเป็นถ้ำกว้างประมาณ5 วา เพดานสูง มีหินย้อยจากเพดานและผนังถ้ำสีขาวหม่นๆงดงาม บ้างเป็นพู่พวง ห้อยลงมาขายม่านหรือโคมระย้า พื้นถ้ำเป็นตะพักซ้อนขึ้นไปมีขั้นบันไดธรรมชาติ บนตะพักนั้นเป็นแอ่งน้ำใสแจ๋วปานกระจก มีหินรูปร่างคล้ายจระเข้แช่ขวางอยู่ในแอ่งน้ำพอปริ่มๆ ถัดลึกเข้าไปมองเห็นปากอุโมงค์ดำมืดพอที่จะคานมุดเข้าไปได้ ซึ่งตรงกับนิมิตในสมาธิทุกประการ หลวงปู่คำคะนิงจึงเดินลุยลงไปในแอ่งน้ำนั้น ซึ่งลึกแค่เอว พอไปถึงจระเข้หิน พอจะปีนป่ายขึ้นหลังมันเพื่อจะข้ามไป แต่เป็นที่น่าประหลาดว่าจระเข้หินนั้นเคลื่อนไหวได้ มันยกตัวลอยสูงขึ้นเหนือน้ำ ปิดทางอุโมงค์ไว้ เอ๊ะ นี่มันยังไงกัน หลวงปู่คำคะนิงแปลกใจ จึงลองเอาเท้าแหย่เข้าไปใต้ท้องจระเข้หินดู ทำท่าคล้ายจะมุดลอดใต้ท้องมันไป แปลกอีกแล้ว จระเข้หินก็จมตัวลงในน้ำ ไม่ยอมให้มุดลอดไปอีก นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียแล้ว ต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาถรรพ์คอยพิทักษ์รักษาป่าถ้ำนี้ไว้เป็นแม่นแท้ ท่านจึงกำหนดจิตอธิษฐานขึ้นดังๆว่า โอ้ยผู้ขาขอเขาไปเบิงบูซ่า เป็นบุญหูบุญตาซื่อๆดอก ถ้ามีอีหยังขอเบิงแหน่ บ่ได้มีเจตนาอย่างอื่นใดดอก ทันทีที่อธิษฐานจบลง จระเข้หินจมตัววูบลงไปกบดานอยู่ใต้น้ำราวมีชีวิต อนุญาตให้หลวงปู่คำคะนิงลุยน้ำข้ามหลังมันไปโดยสะดวก จากนั้นก็คานมุดเข้าไปในปากอุโมงค์ดำมืดนั้น อุโมงค์ลาดต่ำลึกลงไปยาวประมาณ30 วา ก็ทะลุถึงอีกคูหาถ้ำ เป็นถ้ำกว้างพอสมควร เพดานสูงโค้ง มีหินย้อยใหญ่น้อยทั้งยาวและสั้นสีต่างๆ เช่น น้ำตาลอ่อน ขาวนวล แดงและเหลืองรูปร่างแปลกๆ คล้ายจีบม่านแผ่เป็นริ้วๆก็มี คล้ายสายน้ำตกก็มี สลับซับซ้อนคล้ายตำหนักเทพเจ้าสร้างไว้ เมื่อกระทบแสงเทียนจะเกิดประกายระยิบระยับ ดุจโรยด้วยกาบเพชรสวยงามวิจิตรพิสดารมาก พุทโธคุ้มหัว ตรงกลางถ้ำน้ำมีสิ่งมีชีวิตร่างหนึ่งตะงาดอยู่ ทำให้หลวงปู่คำคะนิงต้องตะลึงจัง สิ่งมีชีวิตนั้นคือพญางูตัวใหญ่เท่าต้นตาล ดำมะเมือกเลื้อยผ่านชูคอขึ้นสูงท่วมหัว ในตาเขียวเปล่งประกายเจิดจ้าคล้ายแสงมรกต จ้องมองมาอย่างหลวงปู่คำคะนิงอย่างน่าสะพรึงกลัว เป็นพญางูที่ไม่มีหงอน หลวงปู่คำคะนิงเล่าถึงตอนนี้ว่า ท่านไม่รู้สึกหวาดกลัวมัน แต่ขนลุกซู่ซ่าไปหมด จะกลัวไม่ได้ ถ้านึกกลัวจะเป็นอันตราย ต้องกำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกภาวนา พุทโธ พุทโธไว้ในใจเรื่อยๆ ท่องพุทโธตัวเดียวนี่แหละ คุ้มครองได้หมด พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงอยู่ที่พุทโธตัวเดียวนี่แหละ พุทโธตัวเดียวเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในสากลโลกนี้ จำไว้ให้ดี คาถาของหลวงปู่มีพุทโธตัวเดียว ใช้ได้ทุกอย่างแล้วแต่จะอธิษฐานเอา เมื่อกำหนดจิตภาวนาพุทโธพุทโธแล้ว หลวงปู่คำคะนิงได้พูดขึ้นกับพญางูดังๆว่า อาตมาภาพถือสัจจะเข้ามาหม่องนี้ ขอมาเบิ่งมาแย่งมาส้มสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองของท่าน บ่ได้มีอีหยังก็ขอเบิ่งให้สมใจสมตา เพื่อเป็นบุญวาสนาบุญตาแน่เถิด ขอเบิ่งซื่อๆบ่เอาไปดอก อุโมงค์แก้วใต้น้ำโขง เมื่อกล่าวจบลง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พญางูใหญ่ลดหัวลงต่ำทันที มันเลื้อยเข้าไปข้างใน ตัวมันยาวใหญ่มาก หลวงปู่คำคะนิงยังคงยืนงุนงัน ถือเทียนเฉยอยู่ พญางูได้เอี้ยวคอหันมาดูแล้วผงกหัว ให้คล้ายเป็นเชิงบอกให้ตามไป หลวงปู่คำคะนิงจึงถือเทียนเดินตามไปข้างๆ ลำตัวพญางูยาวคล้ายจะไม่สิ้นสุด ท่านเดินตามไปข้างๆมัน ครั้งแล้วมันก็หยุดลง ทำหัวก้มๆเงยๆลงที่พื้นถ้ำ 2-3 ครั้ง ตรงนั้นเป็นปากหลุมดำมืด ท่านเข้าใจได้โดยวิธีจิต ว่าพญางูบอกกล่าวไม่ให้ลงไปในปากถ้ำหลุมดำมืดนั้น เพราะจะเป็นอันตรายให้ระวัง จากนั้นพญางูได้เลื้อยตรงไปทางขวามือ แล้วหันมาผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง ให้ท่านเข้าไปดู เมื่อเข้าไปดู พบว่าตรงนั้นมีหินย้อยลงมาสวยงามมาก คล้ายม่านแพรลิ่วๆ พญางูได้ยื่นหัวของมันชะโงกเข้าไปข้างๆหินย้อยรูปม่าน ปรากฏว่ามีรูใหญ่ดำมืด พญางูผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง คล้ายจะบอกให้ลงไปในรูนี้ จากนั้นมันก็เลื้อยนำทางลงไปก่อน ท่านถือเทียนจุดสว่างลงไปในรูนี้ตามหลังมันไป ทางลงราบเลื่อนเกลี้ยงเก่า เพดานและผนังอุโมงค์ทางลงกระทบแสงเทียน เป็นประกายระยิบระยับพากพราวไปหมด คล้ายแสงดาวนับแสนนับล้านดวงในท้องฟ้า บอกให้รู้ว่าเป็นพวกแร่ธาตุอัญมณี อุโมงค์ทางลงลาดต่ำลงไปเรื่อยๆ จากการกำหนดหมายจดจำไว้ หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า อุโมงค์นี้พุ่งตรงไปยังด้านทิศตะวันออกคือแม่น้ำโขง อุโมงค์ยาวมาก เดินจนรู้สึกเหนื่อย เทียนหมดไปหลายเล่ม เมื่อท่านหยุดพักเหนื่อย พญางูก็จะหยุดบ้าง แล้วเอี้ยวคอมาดูผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง คล้ายบอกให้ตามไป ท่านก็จะออกเดินต่อไปอีก กว่าจะเดินไปถึง1วันเต็มๆ ไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นถ้ำคูหากว้าง วิจิตรพิสดารด้วยหินย้อย เป็นกลีบฉากคล้ายท้องพระโรง มีแสงสว่างรุ่งเรืองอันเกิดจากหินย้อย เปล่งแสงคล้ายดวงดาว ตอนนี้เทียนที่จุดสว่างนำทางได้ดับลง หลวงปู่คำคะนิงรู้สึกหายใจไม่ออก ไม่มีอากาศหายใจ จึงกำหนดจิตอธิษฐานขึ้นว่า โอ้ยข้าน้อย ข้าน้อยขอให้ได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่เถิด ข้าน้อยอยากเบิ่ง อย่าฝ่าวให้ตายเถาะ พออธิษฐานจบก็มีอากาศหายใจอย่างสดชื่น รู้สึกร่างกายหายเหนื่อยกระปี้กระเป๋าขึ้น ตอนนี้พญางูใหญ่ซึ่งหยุดดูอยู่ก็ได้ผงกหัวขึ้นขึ้นลงลงให้ตามไป เมื่อเดินไปก็เห็นเพดานอุโมงค์ข้างบนเป็นหินสีขาวใสกระจ่างเหมือนกระจก กว้างประมาณ 20 วา มองขึ้นไปเห็นเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลเอื่อย เห็นท้องฟ้าอยู่เหนือน้ำด้วย ความรู้สึกบอกว่า ข้างบนคือแม่น้ำโขง เวลานี้ท่านกำลังอยู่ในอุโมงค์แก้วเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง พญางูเลื้อยนำทางเข้าถ้ำโน้นออกถ้ำนี้ วนไปวนมาคล้ายลวงผึ้งยักษ์ แต่ละถ้ำสวยงามพิสดารด้วยหินงอกหินย้อย ตามผนังรุ่งเรืองไปด้วยแสงแก้วมณีสีต่างๆ สว่างไสวเต็มไปหมด เมืองใต้พิภพ ไปเรื่อยๆ 3 วัน 3 คืนไม่ได้ฉันข้าวน้ำอะไรเลย แต่ไม่รู้สึกหิวโหยอ่อนเพลียแต่ประการใด กลับมีแต่ความรู้สึกอันสดชื่นเบิกบาน ร่างกายกระชุ่มกระชวยผาสุก อุโมงค์และคูหาถ้ำน้อยใหญ่ ที่พญางูนำเที่ยวดูชม ล้วนงามรุ่งเรืองตระการตา ทำให้เพลิดเพลินเจริญใจ จนลืมเวล่ำเวลาผ่านไปไม่รู้ตัว